สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับปู่สิงห์ครับ งวดที่ผ่านมาครับปู่สิงห์ครับแกบอกเลข26ครับเป็นเลขบน งวดนี้ครับปู่สิงห์แกก็บอกว่า เลขบนน่ะอาจจะมาอีกก็ได้ เม็ดเดียวหางเดียวครับเลข3ตัว ผมเลยถามว่าเป็นเลขอีหยังครับปู่แกบอกว่าเป็นเลขความฝัน งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เสียแล้วนะครับเนาะมันไม่ออกเลข3ตัวมันออกแค่เลข26ครับแกบอกเลขก็คือ826ครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แกบอกเลข826แต่ว่ามันออกเลข626ครับแต่ว่างวดนี้ แกฝัน ก็ได้เลขตัวนี้อีกแล้วครับ มันบังเอิญอีกแล้ว คือในความฝันนี่คือ ผีน่ะเป็นคนบอกว่ามึงซื้อเอาโลด แต่ว่า ผีน่ะคือเป็นผีเจ้ามือ เจ้ามือครับเป็นคนบอกว่ามึงซื้อเอาโลดแต่ว่าเป็นผีนะ ผมก็เลยพยายามคิดว่าผีเจ้ามือบอกให้บอกว่ามึงซื้อเอาโลด หรือว่างวดนี้เจ้ามือจะอันอีกบ่ แต่ในความฝันนี้คือเอาว่าไงครับคืองวดที่ผ่านมาคือปู่สิงห์ครับแกบอกหลายๆคนก็คือ826มันออก626ก็คืองวดนี้ครับปู่สิงห์น่ะแกบอกว่ามึงซื้อเอาโลด คำว่ามึงซื้อเอาโลดนี่คือผีเจ้ามือครับเป็นคนบอก เลขที่ว่าก็คือเลข892 892แต่ถ้ากลับมันก็กลายเป็น862มันกับตัวเดียวกันกับงวดที่แล้วเลย นี่คือที่ไปที่มาของความฝัน เราบอกว่าเราอะ นั่งสมาธิครับ แล้วก็หลับ ผมถามว่าหลับอยู่ไสก็อยู่ในกุฏิแล้วล่ะครับ หลังจากที่ว่าเลขออกได้ไม่กี่วันเพิ่นมาฝันว่าเพิ่นเนี่ย ก่อนที่ว่าจะฝันนี่คือปู่สิงห์แกนั่งสมาธิก่อนที่จะจำวัด เพิ่นนั่งสมาธิตั้งแต่2 ทุ่มครับจนถึงประมาณสัก 3-4 ทุ่มแทบจะทุกวันเลยช่วงที่ว่าเพิ่นนั่งครับแล้วก็เผลอหลับไป บัดพอหลับไปแล้วแกไปเจอคล้ายๆ ผีสับเปลือหรือผียังสักอย่างครับอยู่ในวัดนี่แหละ แล้วเขาก็เดินมาหาปู่สิงห์ครับในความฝัน บัดพ่อเดินมาหาปู่สิงห์แล้วก็บอกว่า ให้ปู่เนี่ย เลือกเอาเลขเลยว่าปู่เนี่ยสิเลือกเอาเลขตัวใด คือมันจะเป็นกระดาษครับ มันจะเป็นกระดาษเหมือนกับหลายๆคนเคยเห็นว่าไอ้ที่ว่ามันจะเป็นตารางเนาะมันจะเป็นตารางไว้ให้เราไปเลือกเอาเลขได้ว่าเราจะได้ขนมได้มาม่าได้ลูกอมได้อีหยังนะครับประมาณนะครับคือผีนะครับห้อยพ่วงมาเต็มคอเลยครับแล้วก็มาให้ปู่สิงห์เลือกว่าปู่สิงห์จะเลือกเลขไหน ซึ่งปู่สิงห์แกเลือกเลข892นี่คือตัวเลขที่ไปที่มาบัดพ่อเลือกแล้วปั๊บ ผี คนที่ว่าเอาเลขมาให้ปู่สิงห์ครับบอกว่า มึงไปซื้อเอาโลด พูดกับพระแบบนี้ครับว่ามึงไปซื้อเอาโลด ปู่สิงห์แกก็ดูครับว่าเป็น892คือตัวเลขที่ว่าแกหยิบฉลากครับออกมา ถามว่าได้อะไรไหมปกติมันจะต้องได้น้ำปุ้งน้ำป้ามาม่าสิครับ แต่ในความฝันคือไม่ได้อะไรเลยครับได้ความว่างเปล่าได้แค่เลข892บัดพ่อฉีกมาแล้วผีตัวนั้นก็บอกกับปู่สิงห์ว่ามึงไปซื้อเอาโลด แต่ว่าเป็นคนแก่ครับเป็นคนแก่ๆแก่มากๆเลยครับคนที่ว่าขายไอ้ลักษณะเหมือนกับขายแผงเลขนะครับ ปู่สิงห์เราว่าเลขมันเยอะมากเลือกบ่ถูกแต่ว่าจะ บัดพอไปดึงมาแล้วมันกลายเป็นเลข892นี่คือที่ไปที่มาของตัวเลขความฝัน แต่กับแปลกตรงที่ว่า ยางมาดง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 ยางมาแล้วก็บอกว่าถามให้เฮาเลือกเอาเลขเลยว่าซั่นบัดพอเฮาดึงแล้วก็มาว่าเฮาไปซื้อเอาโลด เขาบอกว่าเขาเป็นคนขายเลขนะครับ ผีตัวนั้นเขาบอกว่าเขาเป็นคนขายเลขแล้วก็เขาเป็นคน ให้เลข มึงไปซื้อเอาโลดแสดงว่าเลขนี้น่าจะไม่แน่ครับอาจจะมาก็ได้ถ้าไม่งั้นครับอาจจะอั้นเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าแกก็บอกว่าแกเป็นคนขายเลขแล้วก็คนให้เลขแล้วก็เป็นคนอั้นเลขและก็เป็นคนให้ออกเลข ขอให้ออกครับเนาะ892นี่คือตัวเลขความฝันของปู่สิงห์ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับปู่สิงห์แกก็บอกหลายๆคนคือ826งวดนี้แกไปดึง892ซึ่งเลขมันก็กลับกันอยู่แล้ว หลักๆครับก็คือ892แต่ ลองครับอาจจะเป็น862อีกตัวหนึ่งก็ได้ ผมจะเขียนแค่เลข2หางแค่นะครับจะเขียนแค่เลข2หางแต่ปู่สิงห์ครับแกบอกว่า ให้ทุกคนครับ ลองพิจารณาก็ได้861กับ860ผมเลยถามมาเป็นเลขหยังแกบอกว่า เป็นเลขที่มักซื้อ ผมจะไม่เขียนเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าปู่สิงห์น่ะแกบอกว่าเพิ่มเติมก็คือ861กับ860นี่ถ้าหากว่าหลายๆคนชอบด้วยลองไปซื้อก็ได้ คือแกบอกว่า มันเป็นเลขที่ว่าแกชอบส่วนตัวครับให้ทุกคนครับลองไปเบิ่งก็ได้ มันไม่ใช่เลขความฝันหรอกแต่ว่ามันเป็นเลขที่ว่าแกชอบส่วนตัว หลักๆเลขความฝันหางเดียวไม่เดียวก็คือ892ลองก็คือ862ครับเพราะว่ากันไว้เผื่อมันจะกลับหัวขนาดเมื่อกี้ครับแกฝันได้826ครับมันออก626งวดนี้อาจจะมาเลขแปลกๆนี้ก็ได้ อย่าลืมครับ เพิ่นบอกผมให้ผมลองไปซื้อไว้861กับ860ผมก็จะไปจดไว้ครับแล้วก็อาจจะไปซื้อด้วยก็ได้ ทุกคนอาจจะไม่เห็นตัวเลขนะเพราะว่าผมไม่เขียนลงผมจะอาจจะเขียนลงแป๊บนึงแล้วก็เอาออกครับเพราะว่า เขียนเลขหลายหางมันก็จะเป็นเลขหลายตัวนะครับเขียนเอาแค่ปั๊บๆก็พอขอให้ทุกคนครับมาฟังว่าที่ไปที่มามาจากไหนนะครับเนาะที่สำคัญครับ ทุกตัวเลขเราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนแต่ที่สำคัญครับก็คืออยากให้ทุกคนถูกเลขไว้ ลองไปซื้อลอตเตอรี่ไปครับเผื่อตัวเลข สักตัวหนึ่งมันอาจจะมาก็ได้เพราะว่าการไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ไว้นี่คือบางครั้งเราไปเสี่ยงไว้เลขหนึ่ง มันอาจจะทำให้เราถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆก็เป็นไปได้ครับบางคนครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือ ไม่ได้ตั้งใจไปซื้อนะ มันไม่มีตัวนั้นครับ ก็เลยไปซื้ออีกตัวหนึ่งก็เลยผลพอได้ครับ ผลบุญครับ อาจจะหนุนนำส่งผลครับ ให้ออกเลขตรงที่ว่าเขาซื้อตัวนั้นก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นเพียงแค่แนวทางครับ ผมไม่รู้ได้ครับว่าเลขมันเจาะตัวไหนนะครับเนาะแต่ที่สำคัญครับก็คือ อยากให้ทุกคนถูกเลขครับ แต่กับบุ้งเสียใจได้ดับว่าทุกคนจะถูกเลข ผมก็ไม่รู้ว่าใครฝันแม่น ใครถูกเลขบ่อย ใครจะสินะครับเนาะผมก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าผมเอาตัวเลขของแต่ละคนครับ มาให้ทุกคนได้เปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งนะครับเนาะผมก็เหมือนกันครับบางเทีผมก็ซื้อหลายเหมือนกันซื้อลอตเตอรี่เยอะเหมือนกันครับบางเทีก็ถือบ้างไม่ถือบ้างบางเทีมันก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่า ไม่ใช่ว่าเสียเงินใดมันเฮ็ดให้เฮาลุ้นครับ ว่าเลขของผู้ใดมันจะเข้าเนาะแต่ความฝันของแต่ละคนครับที่ว่าผมเอามาเล่าเนี่ย มันเข้าแทบจะทุกคนเลยนะครับ บางคนครับเล่าฝัน3ครั้งเข้า2ครั้ง เว้น1ครั้ง แล้วก็เว้นสินะครับ ทุกคนครับแทบจะฝันแม่นกันแทบจะทุกคนเลย ผมขออนุญาตทวนอีกหนึ่งรอบครับว่า ผีเจ้ามือครับเป็นคนบอกว่ามึงซื้อเอาโลดอ่ะคือตัวเดียวไม่เดียวคือ892แล้วก็ตัวรองครับก็คือ862แล้วก็ปู่สิงห์ครับแกบอกว่าให้ผมลองไปตามซื้อดูนะก็คือ861กับ860ครับ1 เมษายน67ครับขอให้ทุกท่านได้จับเงินหมื่นเงินแสนก่อนสงกรานต์ครับ